ประมวลภาพวิวาห์หวานหญิงตุลย์งานนี้แม่น้อยเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่ ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักร้องนักแสดงสาวคนเก่งหญิงรฐาจูงมือหวานใจสุดหล่อตุลย์ดุลยเทพ เข้าพิธีสมรสกันอย่างเรียบง่ายที่โรงแรมวอลดอร์ฟแอสโทเรีย โดยมีหน่องอนุโรไทยพานุพันธ์และอัครวุฒิสุวรรณประกรณ์ได้ให้เกียรติคล้องมาลัยสวมมงคลแฝดเจิมหน้าผากก่อนจะรดน้ำสังอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว โดยบรรยากาศภายในงานอบอวลไปด้วยความสุขงานนี้ทำเอาแม่น้อยโพงาม แม่เจ้าสาวถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มปิติที่วันนี้ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝา ขณะที่เจ้าสาวคนสวยก็ได้เอ่ยทั้งน้ำตาว่าดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะหลายๆคนก็ได้อยู่ในช่วงชีวิตของหญิงตั้งแต่เรียนจนทำงาน ทุกคนให้โอกาสในการทำงานกับหญิงเสียงสั่น ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่ได้มาอยู่ในวันนี้ของหญิงนะคะ ขอบคุณพี่ตุลด้วยขอบคุณคุณแม่พี่ตุลด้วยนะคะ ที่เลี้ยงดูพี่ตุลมาอย่างดีให้พี่ตุลได้เป็นผู้ชายที่ดี เป็นผู้ชายที่พร้อมจะดูแล และพร้อมที่จะเข้าใจทุกคน ขอบคุณแม่น้อยที่อดทนเข้มแข็งแล้วก็ต่อสู้กันมาทำให้หญิงเป็นคนที่มีความคิดแบบนี้แข็งแรงแบบนี้ เราจะพยายามใช้สติและความอดทนความเข้าใจ ใช้ชีวิตคู่ให้ดีอย่างที่ทุกคนให้พรนะคะ จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆ